มาค่ะ กินกล้วยหอมนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บขนาดค่ะ หอมๆ สุกกำลังดีค่ะ สวนดอกไม้อันดอกเพิ่นใหญ่เนาะค่ะเนาะ ป๊าด เดี๋ยวโท เต็มฝ่ามือนึง เต็มฝ่ามือเต็มต้นนึงเนาะค่ะเนาะ เห็นอันเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แล้วก็มื้อเหรอคะ สองมื้อก่อนนั้น สองมื้อหลังเนาะค่ะเนาะ ออกนำข่าว เครื่องบินตกค่ะ เพิ่นเป็นอัน เพิ่นอันสอนการบินนะคะ ลงแล้วมันสงสัยเป็นอุบัติเหตุหรือว่าไปลงอยู่นำถนนที่คนนั้นทางด่วนนะคะ ก็รถติดเป็นหลายอันกิโลเมตรเลยค่ะ เปียพันในเคออกกันนะ ก็ได้คือมีการไปอันรถอ้อมไปทางฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ยังเว้าให้ฟัง เครื่องบินอันมันก็บินตายค่ะ คนนั้นที่เป็นนักบินนะ เละหมดเลย คันออกข่าวก็น่าเศร้าเนาะค่ะเนาะ แต่ก็มันก็ต้องมีการอันเกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ บางอย่าง ก็เหิงๆ จั่งได้ยินนะคะ เรื่องแบบนี้ก็ได้ เพิ่นก็มีการสอบสวนว่างั้นน่ะปะ เอ้ยก็เบิ่งหน่อยหนึ่งก็เลย โอ้ อ่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ กล้วยก็หมดหน่วยแล้ว ก็มีแต่ความสุขเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ